อ้าวทิ้งท้ายนิดเดียวคุณหนิงป้ายรถเมล์กทมสั้นๆนะเอาหยิบมาภาพมาให้ดูหน่อยทางกทมเนี่ยเขาจะสร้างจุดพักนะคือป้ายรถเมล์นั่นแหละ โดยบอกว่าเป็นมิตรกับคนเดินเท้าตั้งเป้า จะสร้าง300แห่งทั่วกทมนะครับมี2รูปแบบนะ แบบ M นะ C2 ขนาด2คูณ3เมตรมี3ที่นั่งและก็แบบ Type L นะครับ C3 2ขนาด2คูณ6เมตรจำนวน6ที่นั่งนะก็จะทยอยสร้างกันตามปีงบประมาณสร้างไปแล้วก็มีนะครับ30หลัง นะ ปี66ปี67เนี่ย60หลังแล้วก็อยู่ระหว่างก่อสร้าง29หลังปี68จะสร้างอีก300หลังนะครับ จากข้อมูลเนี่ยนะครับจากข้อมูล ราคานะราคาอยู่ที่ 280,000 ถึง 320,000 นะ อันใหญ่นี่น่าจะ 320,000 อันเล็กน่าประมาณ 280,000 นะผมถามเพื่อนที่เป็นผู้รับเหมาส่งข่าวไปให้เขาดูเขาบอกโหพี่ ผมทำเนี่ยนะถูกกว่านี้ 30% ยังมีกำไรเลยงานนี้ผู้รับเหมารวยเละ ผู้รับเหมารวยเละเพราะเวลาได้งานมันไม่ได้ได้อันเดียวเนี่ย
<chuckles>
ถูกไหมล่ะ มันได้หลายที่ นะเขาบอกดูจากภาพนะประเมินคร่าวๆยังไม่ได้เห็นสเปคเนี่ยวัสดุก็เป็นเหล็กกล่องเหล็กอะไรต่างๆเนี่ยเก้าอี้ก็ไฟเบอร์กลาส คือคนเป็นผู้รับเหมาเขาจะดูออก นะเป็นแต่ว่าโอเคต้องไปดูสเปคหนาเท่าไหร่อะไรยังไงอีกเรื่องหนึ่งแต่ดูคร่าวๆเนี่ย ฟันเละ นะ ฟันเละ นะครับเนี่ยอันใหญ่นี่ประมาณ 320,000 อ่ะ นะ
เดี๋ยวนะ ข้างหลังนี่ก็จะโล่งๆเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะโปร่งๆแล้วเวลาฝนตกทำไงเนี่ยฝนตกแบบสาดอะ
โล่งๆครับ โล่งๆครับ ก็นี่ไง
<laughs> เออฝนมันไม่ได้มาจากบนหัวอย่างเดียวเนาะบางทีมันมีลมมีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ลม
เออมันมีลมที่มันจะพัดฝนมาด้วยอย่างงี้ก็อาจจะลำบากหน่อยเพราะว่าจะต้องเผชิญกับลมทั้ง หน้าหลังเลยนะคะเพราะข้างหลังไม่รู้ว่าจะมีอะไรที่อยู่ข้างหลังอีกหรือเปล่าเนาะ
อา ครับ
แต่ก็เขาบอกว่านี่เป็นแบบ minimal
อาตามสไตล์ยุค minimal อืม
นะคะที่จะไม่กีดขวาง จะไม่กีดขวางเรื่องคนที่เดินบนถนนด้วยนะคะอันนี้จริงๆถ้าจะแก้ปัญหานี้ไปจัดการเรื่องหาบเร่แผงลอยอันนี้น่าจะดีกว่านะคะไปจัดการตรงนั้นด้วยนะคะ
ครับ อืม ครับ คืนทางเท้า คืนทางเท้าให้คนกรุง
ค่ะ
นะ
ค่ะ
อ้าวหมดเวลาแล้วนะครับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับอย่าลืมสั่งหมวกสั่งสินค้าต่างๆได้นะครับตามแต่ท่านที่จะ
อืม
สะดวกแล้วก็สนใจนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ